พ่อ เพียงข้อความก็เพียงพอ ดังรอยยิ้มให้กำลังใจ ลูกคอยติดตาม ทุกถ้อยคำพ่อฝากไว้ จะรวมเอาหัวใจเป็นหนึ่งเดียว ทุ่มเททั้งหัวใจยิ่งคิดถึงมากเท่าไร สวดมนต์อธิษฐานให้พ่อปลื้มใจ ให้ไกลหลายล้านจบ บอกเลยลูกยังไหว รวมกันเป็นหมื่นเป็นแสนรวมกันเป็นล้าน
มาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ ว่าเป็นที่พึ่งโดยพร้อมเพรียงกัน พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อันธมยังปัญจ สิกขาปทปทังมนา มะเส ปาณาติปาตาเวรมณี อันทินาทานาเวรมณี กาเมสุมิจฉาจาระ เวรมณี มุสาวาทาเวรมณี สุราเมรยมัชฌะปมะ ทฐานาเวรมณี ห่วงบุญห่วงกุศลที่ใหญ่มาก8ประการ คือการถึง พระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง การสมาทานศีลห้าให้บริสุทธิ์ อันเป็นไปเพื่อประโยชน์ เกื้อกูลเพื่อความสุข อันนำมาซึ่งสิ่งที่น่ารัก น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เป็นไปเพื่อสู่สุคติ เราได้สมาทานกันแล้ว การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงหมู่ญาติได้ บุญตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเรา ในขณะที่ เรา มีภัยมีทุกข์มีโศกมีโรคมีอันตรายทั้งหลายขณะนี้เราก็จะนิยมยินดีพอใจ ทำบุญ เพื่อบุญนั้นไปตัดรอนวิบาก และบุญนั้นทำให้ใจของเรานั้นใสสะอาด ให้บริสุทธิ์ มีบุญมากอุปสรรคน้อย มีบุญน้อยอุปสรรคมาก เรากำลังอยู่ ใต้กฎแห่งกรรม คือ law of karma อยู่ใต้กฎแห่งกรรม law of karma เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรีบทำบุญไปตัดรอน วิบากกรรมเก่า ที่กำลังตามจองล้างจองผลาญ บาปนั้นเหมือนล้อเกวียนตามบทขยี้ รอยเท้าโค เท้าโคเนี่ยจะไปทางไหนล้อเกวียนก็ตามไป มันบาป ส่วนบุญนั้นเปรียบเสมือนร่มเงา ให้ความร่มเย็น แก่ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ป้องกันน้ำฝนป้องกันแดด ป้องกันลม ลมพัดมาก็บังลมได้ พระอาจารย์นำบูชาเจดีย์สมัยก่อน ก็ใช้ลมเนี่ย <coughs> บังลม เสียงก็ ดีขึ้น เราก็จะต้องทำบุญเพราะกลัวบาป case study วันนี้พ่อ เป็นโรคไตต้องอายุสั้นเพราะ ในกาลก่อนพ่อนั้น เกิดเป็นเศรษฐี มีสมบัติมาก ในครั้งนั้นก็มีการค้าขายทาส พ่อก็ไปซื้อทาสชายทาสหญิงมามากมาย แล้วก็ใช้แรงงานทาสนั้นหนักมาก ทำงานเกษตรกรรม และให้อาหารทาสไม่เพียงพอ ทาสก็ล้มป่วยลง และก็ไม่ดูแล ต่อมาทาสคนหนึ่งคิดหนี พอจับได้ก็ทรมาน จนตาย <coughs> ทรมานจนตาย เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง โดยวิบากกรรมนี้มาส่งผลให้พ่อ ต้องอายุสั้น แล้วก็เป็นโรคไต ทำให้ชาตินี้พ่อต้องทำงานหนักมาก พักผ่อนน้อยให้เป็นโรคไต ใกล้ตาย พ่อได้ทำบุญพระภิกษุ9 รูป ผลบุญนั้น <coughs> ทำให้พ่อนั้นใจใสบุญทำให้ใจใส เราต้องทำบุญกันตลอดเวลานึกถึงบุญกันตลอดเวลา นั่งสมาธิ ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทำให้พ่อใจใสไปเป็นอากาศเทวา ให้บุญ ดีนั่นที่ลูก ให้ลูกเป็นกัลยาณมิตร เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องอยู่กับบุญทำบุญอยู่กับพระเนี่ยมองดูพระเรื่อยๆ อยู่กับพระอย่าไปดูเรื่องอื่น ฟังธรรมหลวงพ่อนี่แหละ เยอะแยะในเฟซใน YouTube มากมาย เพราะฉะนั้นต้องอยู่กับบุญ เห็น จำคิดรู้เป็นเรื่องบุญ นั่นถูกเป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้อง เราก็จะทำบุญต่อไป เพื่อบุญนั้นเป็นดัดรอนวิบากกรรม ขณะที่เรายังแข็งแรงอยู่ ไม่ใช่ไปทำตอนใกล้ตาย ทำตอนยังแข็งแรงทำให้เต็มที่ทำให้มากด้วย แล้วเราก็ปรายปรากันมาแล้วตลอดระยะเวลายาวนาน 21 ปี ไม่มีถอนถอยทุกวัน <coughs> เช้าบูชาเจดีย์เสร็จแล้วก็ไปปล่อยปลา ฝนจะตกแดดจะออกลมจะพัดน้ำท่วมล้อมวัดโควิด รถติด น้ำแห้ง เราก็ไปปล่อยปลากันทุกวัน 21 ปีแล้ว 21 ปีแต่เป็นที่วัน ได้มีอาโกเป็นเรือนทานในนามชมรม ปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ถ่ายทอดเสียงให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าก็ทุกท่าน ได้รับชม ได้รับฟัง ต่อมาก็มี Facebook ของพระอาจารย์และปัจจุบันก็มี Zoom เราก็เข้ามาใน Zoom ในปีติกันเพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้เราได้ให้ลูกๆได้มีโอกาส ทำบุญ อยู่กับบุญดูในบุญอยู่กับอาจารย์ อยู่กับอาจารย์ดาวธรรมอยู่กับซูมเพราะนั้นใครเข้าซูมทุกวันพระอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุการอย่างยิ่งยวดด้วยเลยนะ
สาธุ
และอนุโมทนาบุญกับอาโกอย่างยิ่งที่มีมหากรุณาเป็นประธาน ชมรมปล่อยปลาผู้ชายใจดีขอให้อาโกกลุ่มปล่อยปลายามเช้าทุกท่านแข็งแรง พ้นภัยพ้นอันตรายรวยไวพระธรรมกาย สว่างไสวบรรลุเร็วไวทุกชาติรวยเร็วไวรวยยิ่งขึ้นไปทุกวินาทีมั่งมีตลอดกาลสนับสนุน พระพุทธศาสนาพิชาธรรมกายตลอดไปทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรมเทิด
สาธุ
ที่มีเราทุกวันนี้ก็เพราะมีหลวงพ่อ เราก็จะถวายบุญนี้ <coughs> แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อใน ทุกๆวัน ทีเดียวเพราะว่าท่านสร้างพระสร้างวัดสร้างคนให้เป็นคนดี เจ้าภาพปล่อยปลาวันปล่อยโควันนี้ ได้แก่ 1. บูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์พระเดช พระคุณหลวงพ่อธรรมชโยไกรมิตรธนากรยินดีรำรัชดาโรจน์รุ่งเรืองเนื่องในวันคล้ายวันเกิดไกรมิตรยินดีโรจน์รุ่งเรือง ปล่อยโคน ท้อง1 ตัวปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่คุณนวลปรางคุณสุนทรินเด็กชายสราวินจันทนาและ ครอบครัวโอ้ยใจบุญจริงๆเนาะ ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัมสาธุสองบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยโดยกระมิตรเบญจพรบุญบำรุงและครอบครัว ผู้นำบุญนครหลวง 11 4 บุคลากรรุ่น 25ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
3บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยโดยนครหลวง 8B พระนครรวมใจปล่อยปลาทุกวันประจำเดือนสิงหาคมปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สา
4. บูชาธรรมหลวงปู่ หลวงพ่อคุณยายโดยกระมิตรแก้ววูด วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเล่ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม 5. กัลยาณมิตรชัยวัฒน์ จิ้นเกรสันวัดพระธรรมกายปรามบิส ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
6. นายพูนเลียสาครเพชรน้อยและคณะ ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
7. บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยโดยนาวากาโทมนัส ศรียาใจ บริบูรณ์วทัญญุตาวริษฐา บริบูรณ์ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณวริษฐาบริบูรณ์ ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
8. คุณจินันทนิน ดวงคำดีปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธ
ตอนนี้กำลังป่วยด้วยโควิดอาการโคม่าขอผลบุญให้หายป่วยเป็นอัศจรรย์
ุ สาธุ
เถิด 8 รายการนะ อาราธนามหาปูชนียาจารย์ ให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุมบุญให้แก่ลูกหลานด้วย หันธเมยังพุทธัสสะภะคะวันโต อุปพานคณมกะรังกะโร มะเส นะโม ตัสสะภะคะวันโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวันโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อาเวรา
อเวรา
อาเนคา
อานีคา
อัพเพยาปชา
อัพยาปัชชา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตานัง
ปริหารันตุ
ปาริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่ มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
โคนท้องและปรางไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
โคนท้องและปลาไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยเรือครับเรือของข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องผ่าน
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพา
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
ทั้งคนภัยคนพาล
ทั้งคนภัยคนพาล
โรคภัยใดๆอุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
โรคภัยใดๆอุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
ภัยก่อการร้าย
ภัยก่อการร้าย
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยในวัฏสงสาร
ภัยในวัฏสงสาร
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ไม่สามารถ
ขอให้ไม่สามารถ
บีบคั้น
บีบคั้น
ตัดรอน
ตัดรอน
ชีวิต
ชีวิต
ตัดรอน
ตัดรอน
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
ตัดรอน
ตัดรอน
การสร้างบารมี
การสร้างบารมี
ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ทรงอภิญญา
ทรงอภิญญา
ทำวิชาธรรมกายได้
ทำวิชาธรรมกายได้
เป็นมหัศจรรย์
เป็นมหัศจรรย์
บาปกรรมอันใด
บาปกรรมอันใด
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกาล
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ตลอดไป
ตลอดไป
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมัน
และวิบากมาร
บาปกรรมมันใหม่
บาปกรรมอันใหม่
ขอให้อย่าได้กระทำ
ขออย่าได้กระทำ
ทั้งกายวาจาใจ
ทั้งกายวาจา ใจ
ขอให้บริสุทธิ์ตลอดไป
ขอให้บริสุทธิ์ตลอดไป
ทุกวินาท
ทุกีวินาที
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
จนถึงที่สุดแห่งธรรม
บุญกุศลใด
บุญกุศลใด
ที่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ตั้งใจ
กระทำไว้ดีแล้ว
กระทำไว้ดีแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกัป
จนถึงปัจจุบันวันนี้
จนถึงปัจจุบันวันนี้
ในขณะนี้
ในขณะนี้
ขอให้ประมวลรวมกัน
ขอให้ประมวลรวมกัน
ส่งผลก่อน
ส่งผลก่อน
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
มีฤทธิ์มีเดช
มีฤทธิ์มีเดช
<coughs> มีอานุภาพ
มีอานุภาพ
อย่างไม่มีประมาณ
อย่างไม่มีประมาณ
ให้เข้าถึงเรือนธรรมกาย
ให้เข้าถึงพระธรรมกาย
ได้โดยเร็วพลัน
ได้โดยเร็วพลัน
มีสมบัติอัศจรรย์
มีสมบัติอัศจรรย์
ท่านใช้ในปัจจุบัน
ท่านใช้ในปัจจุบัน
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภยศสรรเสริญสุข
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
ในทุกๆบุญ
ในทุกๆบุญ
<coughs> ของเรื่องเดชเรื่องคุณหลวงพ่อ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้ได้รู้ก่อน
ขอให้ได้รู้ก่อน
พูดก่อน
พูดก่อน
ทำก่อน
ทำก่อน
สำเร็จก่อน
สำเร็จก่อน
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความน้อยใจ
ไม่มีความน้อยใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ปิติใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่กำลังใจ
มีแต่กำลังใจ
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ทุกๆอนุวินาที
ทุกๆอนุวินาที
สร้างบารมี
สร้างบารมี
ทับทวีไม่มีประมาณ
ทรัพย์ทวีไม่มีประมาณ
ทับทวีตลอดกาล
ทรัพย์ทวีตลอดกาล
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
<coughs> ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระเดชพระคุณ
แด่พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
ขอให้พระเดชพระคุณ
ขอให้พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
หายจากป่วยไข้
หายจากป่วยไข้
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ไม่เจ็บไม่ ป่วยตลอดไป
เป็นร่มโพร่มไทร
เป็นร่มโพร่มไทร
เป็นหลักชัยหลักใจ
เป็นหลักชัยหลักใจ
เป็นที่พึ่งพาอาศัย
เป็นที่พึ่งพาอาศัย
น้อมนำใจลูกๆให้สว่างไสว
น้อมนำใจลูกๆให้สว่างไสว
เข้าถึงเรื่องธรรมกายภายใน
เข้าถึงพระธรรมกายภายใน
กลามดุสิตบุรี
กราบดุสิตบุรี
ได้อย่างสง่างาม
ได้อย่างสง่างาม
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อธิษฐานไว้ดีแล้ว
อธิษฐานไว้ดีแล้ว
ในเบื้องต้นทั้งปวงนี้
ในเบื้องต้นทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งเรื่องธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ด้วยอานุภาพแห่งเรื่องธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
จงทุกประการเถิด
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญเจ้าภาพปล่อยโค ประกอบพิธีปล่อยโคได้ณบัดนี้ โส อันทรันโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโหสุขิโตโหหิสหัสเอหิยานติปิสาอันทรัตอาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรหาสุขิตาโหหิสหัส เอหิยานติปิเตอันทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนทัสหัสเอหิยานติปิภวันตุสัมภมังอลังรังขันตุสัมปเทวันตาสัมปพุทธานุภาเวนัสทธาโสนทิภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรังขันตุสัมพันเทวันตาสัมพันธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรังขันตุสัมพันเทวันตาสัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต สาธุ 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 ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะจงมีแต่ความสุข ทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ ไม่มีประมาณจะมีสมบัติจากกราพระจินไต ท่านใช้ในปัจจุบันเข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเร็วพลัน ขอให้มีสุขภาพบาลานามัยที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัยอายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบ ถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจ สุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญ เบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอก หนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่คม สติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟันเฟือนอายุยืนยาวนานมาก120 ปีแข็งแรงดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลเดินทางยาวนานตลอดไปเร็วเร็วเร็วไว รวยแซงดำเนินตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทิด
สาธุ
เราก็เดินทางไปปล่อยปลากันนะ อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้ชัดใสสว่าง อยู่ที่ศูนย์กลางกายของเรา ตั้งใจให้ดีนะช่วยกรุณา กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงปู่อาราธนาช่วยกรุณาคุณบุญ ให้ลูกหลานให้ปลอดภัยจากโควิดร้าย โดยเร็วไวด้วยอานุภาพวิชาธรรมกายด้วยเถิด ตั้งใจให้ดีนะ072 ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม
ชิ
สาธุสาธุสาธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆเลยทันทีเข้าถึง พระธรรมกายเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรเข้าถึง พระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทา ปาฏิหาริย์ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศ อันเป็นสาเหตุให้ไปเผยแผ่วิชาธรรมกายได้ทั่วโลกสำเร็จสำเร็จสำเร็จจงทุกประการเถิด ลำดับต่อไปพระอาจารย์
ผู้มีบุญ ทุกคน อนุโมทนาในมหากุศลผลบุญ ที่ท่านได้ค้ำจุน พระพุทธศาสนา สร้างบารมีสมที่ได้เกิดมา มนุษย์เทวา อนุโมทนา มนุษย์เทวา อนุโมทนา บุญกุศล ที่ท่านทำครานี้ จะติดตามต่อไปภายภาคหน้า ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่าเข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน